มาดูยกนี้ทั้งคู่น่าจะ เปิดเกมออกอาวุธกันเต็มตัวแน่นะครับเดินขยับแล้วนะครับโยธาฤทธิ์ยาวใหญ่มีแข้งซ้ายนำไปก่อนแล้วก็โอ้โหมาโดนเกี่ยวล้มลงไปอีกนะครับเสียงเชียร์นี่สนั่นเลยนะครับโยธาฤทธิ์
โอ้มายกนี้เปลี่ยนเสิร์ฟเลยครับเดินเข้าหาครับโยธาฤทธิ์ครับ จังหวะก้าวเสียบจังหวะโยนเข่าทำได้ดีแล้วครับ ดูยาวดูแหลมเหลือเกินครับ แต่ว่าต้องระวังนี่ครับระวังลูกหนักลูกแรงด้วยนะครับถีบไว้ก่อนวันเผด็จต่อยลำตัวมาครับวงในพยายามมัดแล้ว มัดแล้วเด้งเอาขวาครับโอ้ยกสูงเลยนะครับ
พยายามใช้ความยาวแล้วครับเบียดเข้าไปครับถีบซ้ายไปก่อนโยธาฤทธิ์ ขยับครับวันเผด็จพยายามแย่ๆถีบสกัดเอาไว้ครับแล้วก็เตะเจาะยางไปทีนึงครับติดเบรกเอาไว้เบรกอยู่ไม่อยู่ครับโยธาฤทธิ์แย่ซ้ายหมัดหน้าแล้วก็แทงซ้ายยัดไปครับ จังหวะนี้ล็อกในแทงได้ทีนึงแล้วโยธาฤทธิ์พอใจครับลี
เรียกว่า
ล็อกรอกรรมการแยก
ต้องใช้รูปร่างที่ได้เปรียบนะครับขยับเข้าไปแทงซ้ายเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็จะปล้ำในดูว่าวันเผด็จนี่จะเล่นของหนักของแรงแล้วนะครับทั้งหมัดทั้งศอกเข้าในก็พยายามจะกดเอาไว้โยธาฤทธิ์ก็จะเบียดปล้ำในแล้วครับดูนะครับเกมนี้เดือดแล้วเอาดูนะครับประมาทไม่ได้นะครับโยธาฤทธิ์ ดักบวกแรงๆของวันเผด็จนั้นยังถือว่าไว้ใจได้นะครับ
โยธาฤทธิ์ก็แหมประมาทหมัดของ
โอ้
วันเผด็จไม่ได้ครับ วันเผด็จก็ประมาทเข่าของโยธาฤทธิ์ไม่ได้เหมือนกันครับ ช่วงแกยาวครับเดินก้าวเข้าหาครับถีบไว้ก่อนครับโยธาฤทธิ์ วันเผด็จพยายามเลือกช่องครับออกขวาครับวงในเสียบคืนเหมือนกันนะครับก้าวเข้าไปเสียบเลยครับโยธาฤทธิ์
พยายามไม่ปะทะกับวันเผด็จครับดูครับแต่ว่าจังหวะออกดีทั้งหมัดทั้งศอกนี่ออกไม่หยุดครับ โยธาฤทธิ์พยายามจะให้ติดมากกว่าเดิมครับถีบซ้ายนำเข้าไปวันเผด็จมีหมัดจิ้มติดเบรกครับ โยธาฤทธิ์ยังเบรกไม่อยู่โยนเข่าขวา วันเผด็จเกี่ยวแล้วเททิ้งไป
โอ้โหดูว่าทรงนี้นะครับโยธาฤทธิ์นี่ถ้าเดินไม่ติดตัวเดินไม่ถึงนี่จะเหนื่อยแล้วครับเข้าไปนี่โอ้โหทั้งศอกทั้งหมัดวงในตีได้ไม่ได้พยายามจะตีแล้วครับแต่ว่าโอ้วันเผด็จเองก็มีกดแขนไล่แขนเอาไว้ไม่ให้ตีง่ายๆนะครับวงใน
พยายามหวดเข้าไปครับแข้งของโยธาฤทธิ์ครับ เข้าไปโอ้ยโดนศอกเมาไม่เมาครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สุดสุดสุด
โอ้ยจังหวะเข้าไปครับนี่ครับ
สะดุ้งเลย
ทะเลอร์ทะล่าไม่ได้เลยนะครับ พยายามศอกมาอีกครับแหมหลังจากที่ศอกก่อนหน้านี้ได้ผลนะพี่
ว่าเสียบเพลินแทงเพลินไม่ได้ครับโยธาฤทธิ์ หมัดศอกของดูครับวันประเด็นนี้หนักแรงทุกลูกครับคมด้วยมึงลี
นี่นะครับอย่างที่บอกนะครับโยธาฤทธิ์จะประมาทไม่ได้เอาเลยครับมีบวกศอกด้วยเหมือนกันเป็นไงเป็นกันแล้วครับพยายามจะเสี่ยงแล้วเลยครับมาถึงตอนนี้ดูว่าวันเผด็จ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนบ้างเอา ไม่ยอม อุ้ย
มาชกในเกมตั้งรับโอ
โอ้โหเสียบ้
ยแทงเข้าไป
ยาก่อนครับเดินหนีมึงลี
มาดูนะครับเดินเลยนะครับเล่นตั้งแต่ต้นยกเบียดเข้าไป โอ้โห สนุกแน่เลยครับยกนี้ไม่รู้นะครับผลเป็นยังไงแต่เชื่อว่าเกมน่ะเดือดแน่เร่งเกมเป็นการใหญ่เลยนะครับโยธาฤทธิ์
คึกคักทั้งคู่คึกคักทั้งคู่ครับต่อยลำตัวไปคออยู่นี่ครับตีเข่าขวาเข้าไป
โอ้ยมา โอ้โอ้ยโอ้ย เอา เร่งเกมครับเดินหน้าลุยเข้าไปครับโยธาฤทธิ์ โยนเข่าจังหวะนี้ติดกำแพงดูในครับพยายามจะขวางไม่ได้แต่ตีไปก่อนครับโยธาฤทธิ์มาวันเผด็จเองก็ตีโต้ตีคืนมีทอนตลอดเหมือนกันครับลี
โอ้โหพอเดินเบียดเดินปล้ำในนี่เสียงเชียร์ก็หึมเวทีเลยนะครับโยธาฤทธิ์ดูว่าเริ่มจะได้ใจแล้วด้วยนะครับวันเผด็จเองก็วงในพยายามจะไล่แขนเอาไว้แล้วก็มีแทง สู้นะครับดูนะครับจังหวะแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับโอ้โยธาฤทธิ์ดูนะครับจังหวะนี้นะครับ
โอ้ วงในพยายามควบใหญ่เลยครับโยธาฤทธิ์พยายามควบเข้าไปครับควบเข้าไปครับ พยายามยกขึ้นมาตีแล้วก็นี่ครับ แม่โยธาฤทธิ์เห็นแพรวพราวชนะครับอยากชนะบ้างครับ
อยากชนะก็ต้องพยายามครับชัยชนะทุกชัยชนะไม่ได้ได้มาแบบง่ายดายเอาเดินต่อโยธาฤทธิ์ยกเข่าเสียบไปทีนะครับแม่แต่ว่าคืนไปเหมือนกันวันเผด็จล็อกคอโยธาฤทธิ์ยังไงดีครับพยายามจะขย่มความใหญ่ขย่มแม่ขย่มไม่ไปบางทีเพราะว่าทางด้านของวันเผด็จเองก็ตั้งได้ดี
โอ้โหสถานการณ์นี้ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับมาถึงตอนนี้ มาดูกันที่วงในโยธาฤทธิ์นี่พยายามจะเบียดปล้ำในอย่างเดียวนะครับตามที่ทีมงานนั้นสั่งมาโอ้โห
อ้าวอ้าว
นี่แหละครับจะไปปัดเขานะครับจะเสียหลักลงไปก่อนนะครับ
หัวปักพื้น
ลุยต่อครับโยธาฤทธิ์ครับคึกต่อครับคึกต่อครับถีบเข้าไปอ้าวจับได้ครับแหม่เทไปเลยครับ
โคม
วันเผด็จเดินเข้าไปครับ
ไอ้
ตีเข่าซ้ายถึงตัวแล้วถึงตัวแล้ว
เสียบ ไอ้ อ้าวเร่งแบบนี้ดูดีขึ้นมาครับนาทีสุดท้ายยกที่4โยธาฤทธิ์เริ่มจับได้เริ่มบินตีได้หมัดเปิดทางแข้งซ้ายเขี่ยเข้ามาอัด เข่าขวายัดเข้าไปพยายามเด้งตีเอาเร่งได้ดีครับต้องดูวันเผด็จล้มออกหูหายใจทางหูช่วยหรือเปล่าบางลีแบบนี้
เอามาดูนะครับจังหวะจะเร่งนะครับพยายามฮึดอย่างเต็มที่นะครับเดินเข้าไปแทงเข้าไปวันเผด็จนั้นมั่นใจชกในเกมตั้งรับโอ้โหแต่โดนเข้าไปเนื้อเหมือนกันนะครับ2 ดอก3 ดอกนี้นะครับจะได้หมัดช่วย
โอ้ย
โอ้โห เอาละครับ
ไม่นับ
ทิ่มลงไปดูนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่4แล้วด้วยครับ
โอ้เขาได้ดีนะครับแล้วมาโดนหมัดนะครับโยธาฤทธิ์ครับแต่ว่าไม่ได้เมาไม่ได้โดนนับนะครับ
แล้วหล่นไปได้ยังไง
ยกนี้ถือว่ายกระดับเกมตัวเองได้ดีมากโยธาฤทธิ์
แม่จังหวะหล่นลงไปนี่มันมีลูกตามน้ำนิดนึงด้วยเมื่อกี้นี้ 5 วินาทีโอ้โหยกนี้นี่ต้องบอกว่ามันจริงๆครับ
โดยเฉพาะโยธาฤทธิ์นะครับคึกเหลือเกินครับ หมดยก4ก่อนครับเดี๋ยวยก5ต่อกลับมาคึกคักกันต่อแล้วหรือเปล่าครับ
เรียกว่าทีมงานนั้นกำชับมาหนักขึ้นไปอีกนะครับให้เดินให้เร็วถึงตัวตลอดดูว่าจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าถ้าไปเดินช้านี่ไม่ได้โอ้โหดูจังหวะการออกอาวุธก็ทำได้ดีนะครับทั้งแข้ง ดูครับเอาวันพาเด็จเองก็จะยุบจะย่นไม่ได้เหมือนกันนะครับมวยมาแทนแต่ว่ายกสุดท้ายแล้วจะคุมเกมได้หรือเปล่าครับ
เดินเข้าไปครับโยธาฤทธิ์ครับ พยายามคึกคักเข้าหาเหมือนเดิมครับเสียบเข้าไปเตะเข้าไปครับ
สถานการณ์แบบนี้ครับศอกของโยธาฤทธิ์ไปไหนบังลีต้นนี่มาตลอดอ้าวมาแล้วได้ยินเว้ยเฮ้ยโยธาฤทธิ์ได้ยินนะครับศอกมาแล้ว
ไม่น่าทักไม่น่าทัก
ถ้ามาแบบนี้ได้ลุ้น
แต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับ ดูครับโอ้โห สายลูกเก่านะครับตั้งกำแพงหน้าเอาไว้วันเผด็จ ไม่สนแล้วครับโยธาฤทธิ์ถึงชั่วโมงนี้นี่มีอะไรต้องงัดออกมาให้หมดทั้งหมัดทั้งศอกแล้วครับต้องเดินเบียดเข้าไปพยายามจะ
จ้า
บวกศอกเหมือนกันครับ
เอา
นี่ครับ หมัดพยายามบวกมาแล้วครับวงในเสียบเข้าไปครับ โยธาฤทธิ์อย่าเพิ่งยอมนะครับโอ้โหเวลาเหลือเยอะเลยครับ นาทีกว่าๆครับ หมัดขวาต่อยเข้าไปครับเดินเข้าไปเจอแข้งก่อนครับวงในโดนป้ายหน้าขวางหน้าเอาไว้ครับแหมแทงไม่ได้ตีไม่ได้
ก่อนเกมการชกนี่ขึ้นมานี่เหมือนว่าโยธาฤทธิ์จะได้ซดน้ำซุปหวานๆลื่นคอนะบังลีนะกลายเป็นว่าซดไม่ได้ครับกระดูกจะติดคอหรือเปล่าแบบนี้บังลี
เดินช้าเดินช้าไม่ได้โอ้โหดูแต่ก็ยังพยายามฮึดอย่างเต็มที่เหมือนกันเลยครับทั้งหมัดทั้งศอกนะครับเหลืออีก1 นาทีเศษๆนะครับให้โยธาฤทธิ์นี่ได้ลุ้นวันเผด็จนี่เอาดูนะครับเอาโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนวันเผด็จเอาพยายามจะฮึดโอ้แต่ว่าจังหวะมาโดนบวกอีก
โอ้
ศอกยังได้ลุ้นอยู่นะครับศอกยังได้ลุ้นอยู่นะครับ
โอ้เอายังมีโอกาสนะนาทีหนึ่ง ได้ลุ้น
ศอกยังได้ลุ้นอยู่นะศอกยังได้ลุ้นอยู่นะ
ศอกต้องมา
สับเข้าไปครับ
บวกไปเลยบวกไปเลย
สับเข้าไปไม่โดน แต่ต้องระวังเขาสวนคืนด้วยนะ <laughs> เอา สับเข้าไป
ไม่ต้องสนอะไรแล้ว
นั่นแหละโยธาฤทธิ์
บวกไปแลกไปมึงลี แม่แต่ว่า งัดศอกสับเข้าไป ดูครับแม่พยายามจริงๆโยธาฤทธิ์
ก็ถือว่ายังมีความพยายามนะครับพยายามฮึดอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่าวันเผด็จนั้นดูจะมั่นใจคุมเกมนะครับออกซ้ายทีขวาทีไม่ปะทะด้วยตรงๆเข้าไหนก็ตั้งกำแพงหน้าไว้มือไม่ตกเหมือนกันแต่ในบางจังหวะก็มีศอกนั้นคอยบวกอยู่ พยายามจะกดเอาไว้นะครับเผาเวลาไปเรื่อยแล้วครับ
ช่วงท้ายๆแล้วครับ ยกที่ 5 ยกสุดท้ายโยธาฤทธิ์ สับไหมสับไหม ยังสับไม่ได้ครับยังสับไม่ได้ครับ
นี่ครับเป็นมวยมาแทนครับแต่ทำหลายคนทะเลาะกับแฟนครับเพราะว่าเขาว่ากันว่าเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่าแต่ตอนนี้กำลังจะโดนด่าแน่แล้วบางทีแบบนี้
เอาละครับครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งนะครับ กรรมการสายยันเรือนเลืองนะครับเดินเก็บใบคะแนนแล้วก็หันมาชูมือให้ วันเผด็จลูกสวนนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเลยเลยครับมวยคู่นี้